สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟังแฟ้มลับ สิบสาม แฟ้มคดีที่ไม่มีใครเล่า แต่เราจะเล่าให้ฟัง คืนนี้ผมจะพาคุณไปยังโรงแรมหรูแห่งหนึ่งกลางสุขุมวิทในห้องพักหมายเลข ห้าศูนย์เก้า นักธุรกิจคนหนึ่งเสียชีวิตในห้องที่ล็อกจากด้านใน ไม่มีกุญแจสำรอง ไม่มีร่องรอยงัดแงะ กล้องวงจรปิดไม่พบใครเข้าออก แต่มันมีบางอย่างที่ไม่มีใครอธิบายได้ เสียงในเครื่องตอบรับอัตโนมัติของห้องนั้น เสียงที่ไม่มีใครรู้ว่าใคร เพราะผู้ตายอยู่คนเดียว และเสียชีวิตก่อนที่เสียงนั้นจะถูกบันทึกไว้ ปริศนานี้จะคลี่คลายหรือจะกลายเป็นคดีที่ไม่มีคำตอบ ถ้าคุณพร้อมแล้วกดติดตามช่องนี้ แล้วฟังเรื่องจริงที่น่าขนลุกที่สุดอีกเรื่องหนึ่งในแฟ้มลับ สิบสาม คืนนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักคดีที่แม้แต่เจ้าหน้าที่สืบสวน ยังไม่กล้าพูดถึงต่อหน้าสื่อคดีที่ปิดอย่างเป็นทางการว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แต่คนที่เห็นศพวันนั้นไม่มีใครเชื่อว่าคนนั้นตายเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงแรมหรูใจกลางสุขุมวิทย่านที่ไม่เคยหลับ และเต็มไปด้วยแสงไฟยามค่ำคืน เวลา หกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของเช้าวันพุธ พนักงานแม่บ้านขึ้นไปทำความสะอาดตามปกติ แต่เมื่อถึงห้อง ห้าศูนย์เก้า ประตูไม่เปิด ทั้งที่ในระบบของโรงแรมแจ้งว่าแขกไม่ได้กดล็อกจากข้างใน หลังจากเคาะเรียกอยู่เกือบ สิบ นาทีไม่มีเสียงตอบรับ พนักงานจึงแจ้งฝ่ายจัดการก่อนที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะขึ้นมาพร้อมกุญแจสำรอง เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่ทุกคนเห็นคือชายวัยกลางคนในชุดคลุมอาบน้ำนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ดวงตาเบิกโพลงเหมือนคนที่ตายทั้งที่ยังไม่ทันหลับ เขาคือคุณวัดนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังเจ้าของโครงการคอนโดระดับไฮเอ็นหลายแห่งในกรุงเทพ ไม่มีบาดแผลไม่มีเลือดไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่แววตาที่ตายไปแล้วดูเหมือนเขากำลังหวาดกลัวบางอย่างสุดขีดก่อนสิ้นใจ ตำรวจมาถึงในเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง ห้องถูกปิดไว้ทันทีเพื่อสอบสวน สิ่งแรกที่ทุกคนสงสัยคือเขาตายได้ยังไงเพราะ หนึ่ง ประตูถูกล็อกจากด้านในจริง สอง กล้องวงจรปิดหน้าห้องและทางเดินตลอดชั้น ไม่มีใครเข้าออกเลยตั้งแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที สาม โทรศัพท์ในห้องไม่มีร่องรอยการโทรออกหลังจากเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาที และที่สำคัญที่สุดไม่มีสิ่งผิดปกติในร่างกาย ไม่มีสารพิษ ไม่พบยานอนหลับในระบบประสาท แต่สิ่งเดียวที่ผิดปกติคือเสียงที่ถูกบันทึกไว้ในเครื่องตอบรับโทรศัพท์ในห้อง เสียงที่ไม่ควรมีอยู่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด หลังจากพบร่างคุณวัดนักธุรกิจชื่อดังในห้องพักล็อกตายจากด้านใน เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเร่งคลี่คลายคดี แต่นี่คือหนึ่งในไม่กี่ครั้งที่พวกเขาเจอบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบห้องอย่างละเอียด หนึ่งในทีมงานลองเปิดเครื่องตอบรับข้างหัวเตียงซึ่งโดยปกติไม่มีใครใช้บริการนี้ในโรงแรมอีกแล้วแต่ในเครื่องนั้นมีข้อความเสียงถูกบันทึกไว้เมื่อคืนเวลาตีหนึ่งนาฬิกายี่สิบสามนาที ข้อความมีเพียงประโยคเดียว เป็นเสียงผู้หญิงพูดซ้ำๆ ชัดถ้อยชัดคำว่าขอโทษนะวัด ฉันให้อภัยเธอแล้ว แต่ทำไมตามมาด้วยเสียงลมหายใจแผ่วๆ เหมือนอยู่ไกลไมโครโฟนมากแล้วก็ตัดไป ทีมสอบสวนติดต่อไปยังผู้ให้บริการเครือข่ายทันที แต่กลับพบว่าไม่มีหมายเลขโทรเข้าเบอร์ห้อง ห้าศูนย์เก้า ในช่วงเวลาดังกล่าว ไม่มีเบอร์ต้นทาง ไม่มีบันทึก ไม่มีหลักฐานว่าเสียงนั้นโทรเข้ามาจริง พวกเขาถึงขั้นส่งไฟล์ เสียงให้ผู้เชี่ยวชาญด้านวิเคราะห์เสียงในหน่วยงานพิเศษ ผลวิเคราะห์เบื้องต้นชี้ว่าเสียงผู้หญิงในคลิปไม่มีคลื่นสัญญาณที่สื่อถึงเสียงมนุษย์ตามปกติ ผู้เชี่ยวชาญใช้คำว่าเหมือนเสียงที่ไม่มีอุณหภูมิ เหมือนออกมาจากที่ที่ไม่ใช่โลกของเรา เขาขอถอนตัวจากคดีนั้นทันทีหลังฟังไฟล์เสียงเพียงสามครั้ง และบอกว่าเสียงนั้นจะตามหลอกเขาไปอีกนาน เรื่องยิ่งน่าสงสัยเมื่อทีมสืบสวนขุดลึกถึงประวัติคุณวัฒน์ชายผู้ดูประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงกลับเคยผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจเมื่อหลายสิบปีก่อน ภรรยาของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ตรงแยกอโศกตอนดึก ไม่มีพยาน ไม่มีกล้อง ไม่มีหลักฐานชัดเจน และสิ่งที่แปลกที่สุดคือวัดไม่เคยไปดูศพภรรยาแม้แต่ครั้งเดียว หนึ่งปีต่อมาลูกสาววัยสิบห้าของเขาหายตัวไป ไม่มีใครพบอีกเลย แม่บ้านเก่าคนหนึ่งให้การว่าเคยได้ยินเสียงทะเลาะกันในบ้าน เสียงลูกสาวตะโกนว่าแม่ตายเพราะพ่อ หลังจากคืนนั้นเด็กหญิงคนนั้นก็ไม่กลับมาอีก แล้วเสียงในเครื่องตอบรับล่ะมันใช่เสียงของเด็กสาวคนนั้นหรือเปล่า เสียงที่พูดว่าขอโทษนะวัด ฉันให้อภัยเธอแล้ว แต่ทำไม แล้วเขาคือใคร เสียงที่ไม่ควรมีอยู่กลายเป็นกุญแจไขไปสู่ความลับที่คุณวัดพยายามปกปิดมาตลอดชีวิต คดีนี้ยังไม่จบง่ายๆ ติดตามตอนต่อไปในแฟ้มลับ สิบสาม หลังจากพบเสียงประหลาดในเครื่องตอบรับ ทีมสอบสวนเริ่มหันกลับมาทบทวนภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง แม้ก่อนหน้านี้จะตรวจสอบแล้วว่าไม่มีใครเข้าออกห้อง ห้าศูนย์เก้า ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที แต่คราวนี้พวกเขาสังเกตถึงบางสิ่งที่พลาดไป เวลาตีหนึ่งยี่สิบสามนาทีตรงกับเวลาที่เสียงในเครื่องตอบรับถูกบันทึก กล้องวงจรปิดหน้าห้องตรงข้ามห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ จับภาพได้เป็นเงาดำบางๆผ่านกระจกประตูที่สะท้อนจากห้อง ห้าศูนย์เก้า เป็นเงาของคนกำลังยืนอยู่ในห้องใกล้กระจกเงาบานใหญ่ข้างเตียง แต่เงานั้นไม่ใช่ของคุณวัด เพราะร่างของเขานอนอยู่บนเตียงในเวลาเดียวกัน กล้องจับเงานั้นเพียงไม่ถึงสองวินาทีแล้วหายไป เหมือนลมที่พัดเงาให้จางหายไป ทีมสอบสวนจึงกลับไปถึงห้อง ห้าศูนย์เก้า ในช่วงเวลากลางวัน เพื่อดูมุมของกระจกอีกครั้ง ในขณะนั้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง นายปกรณ์ ซึ่งมีพื้นฐานด้านจิตวิทยาสังเกตว่ากระจกบานใหญ่ข้างเตียงนั้นมีความผิดปกติ มันไม่ใช่กระจกธรรมดา ด้านหลังกระจกเป็นผนังกลวงแบบมีช่องว่างคล้ายเคยติดตั้งบางสิ่งไว้มาก่อน และร่องรอยทางด้านหลังเหมือนกับถูกเจาะหรือซ่อนอะไรบางอย่าง ทีมช่างของโรงแรมเล่าว่ากระจกบานนี้เพิ่งติดใหม่เมื่อหนึ่งเดือนก่อนที่คุณวัดจะเข้าพัก และคนที่ขอเปลี่ยนคือเจ้าของโรงแรมด้วยตนเอง แต่เรื่องเริ่มขนลุกเมื่อทีมงานเปิดไฟฉายผ่านกระจกในมุมเฉียงๆกลางห้อง เงาที่ไม่ควรจะมีกลับสะท้อนอยู่ในกระจกอีกครั้ง ผู้หญิงผมยาว หน้าซีด ดวงตากลวงโบยืนอยู่ข้างเตียง ไม่ใช่เงาของคนที่อยู่ในห้อง ไม่ใช่ภาพสะท้อนจากสิ่งใด เงานั้นอยู่ในกระจกและไม่หายไป แม้ทุกคนในห้องจะพยายามเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ตาม เจ้าหน้าที่ตัดสินใจนำกระจกออกเพื่อตรวจสอบ และเบื้องหลังนั้นพบโพรงแคบๆที่มีเพียงของเพียงสิ่งเดียวซ่อนอยู่ในถุงพลาสติกซีลแน่น เป็นเสื้อเด็กผู้หญิงสีขาวที่มีคราบเลือดแห้งเกาะติดทั่วทั้งตัว พร้อมกับกระดาษแผ่นเล็กๆพับใส่ไว้ข้างใน มีข้อความเขียนด้วยลายมือวัดๆว่า อย่าให้เขาเห็นเธอในกระจกอีก ใครคือเขาที่ไม่ควรเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้น แล้วเธอเกี่ยวข้องกับคุณวัดยังไง กระจกที่ถูกเปลี่ยนใหม่ถูกเปลี่ยนเพื่อซ่อนอะไร หรือเพื่อปล่อยอะไรออกมา หลังจากค้นพบเสื้อเด็กและข้อความในกระจกที่ถูกซ่อนทีมสืบสวนเริ่มคลี่คลายร่องรอยที่เกี่ยวข้องกับความลับในอดีตของคุณวัดคุณวัดนักธุรกิจผู้มั่งคั่งผู้ที่เคยสูญเสียทั้งภรรยาและลูกสาวแต่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้คือความตายของภรรยาของเขาไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่หลายคนคิดการตรวจสอบจากสำนวนคดีเก่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถชนของภรรยาคุณนวัดเปิดเผยบางสิ่งที่น่าสงสัยทีมสืบสวนพบว่าในช่วงเวลาก่อนเกิดอุบัติเหตุภรรยาของคุณวัดเคยมีการติดต่อกับชายคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมงานชายคนนั้นคือพี่ใหญ่แห่งแก๊งอาชญากรรมที่รู้จักกันในชื่อภูมิเขาเคยมีปัญหากับคุณนวัดในเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายบางครั้งเรื่องเหล่านี้ไม่ค่อยถูกพาดพิงถึงมากนักแต่สิ่งที่เหลืออยู่จากอดีตมันกลับมาทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นทีมสืบสวนได้ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ของภรรยาและพบว่าก่อนที่เธอประสบอุบัติเหตุมีข้อความจากหมายเลขของภูมิที่ส่งมาอย่างลับๆข้อความนั้นระบุว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเธอและวัดมันเกี่ยวกับเราด้วยหลังจากอุบัติเหตุคุณวัดทำทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยเรื่องนี้เขาทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและพยายามทำให้คนอื่นเชื่อว่าเขาคือเหยื่อจากความสูญเสียแต่ทุกครั้งที่มีการพูดถึงเขาก็แสดงท่าทีหลบเลี่ยงจนเห็นได้ชัดและเมื่อพวกเขาเริ่มค้นลึกไปถึงข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวของเขาหนูแนนที่หายตัวไปทีมสืบสวนก็พบว่าเธอมีความเกี่ยวข้องกับการสืบสวนเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายนี้ด้วยบันทึกเก่าในโทรศัพท์ของหนูแนนมีข้อความบอกไว้ว่าพ่อจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายครอบครัวของเราอีกต่อไปแล้วลูกสาวคุณวัดไปที่ไหนกันการสืบสวนยังคงดำเนินต่อไป ขณะที่ทีมสอบสวนกำลังตรวจสอบข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับภูมิพวกเขากลับพบว่าเขากำลังถูกตามล่าจากคนในวงการของเขาเองและสิ่งที่ซ่อนอยู่คือการกลับมาเจอกันระหว่างคุณวัดและชายคนนี้ภูมิยังคงไม่ยอมให้อภัยคุณวัดที่ทำให้เขาต้องสูญเสียธุรกิจสำคัญและตอนนี้เขาต้องการให้วัดจ่ายคืนสิ่งที่เคยถูกพรากไปจากเขาใครคือเขาที่ไม่ให้อภัยและคุณวัดจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เคยหลบหนีไปได้หรือไม่การสืบสวนดำเนินไปด้วยความตึงเครียดเมื่อทีมสอบสวนพบหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าภูมิชายที่เป็นหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาคุณวัดแต่ยังเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการหายตัวไปของหนูแนนลูกสาวของเขาหลักฐานใหม่ที่ได้มาจากการตรวจสอบการเงินของภูมิและเพื่อนร่วมแก๊งกลับพบข้อมูลการเคลื่อนไหวทางการเงินที่ผิดปกติจากการหายตัวไปของหนูแนนเงินจำนวนมากถูกโอนจากบัญชีของบริษัททัวร์ที่เชื่อมโยงกับธุรกิจผิดกฎหมายของภูมิเขาถอนเงินเป็นจำนวนหลายแสนบาทและส่งไปยังบัญชีที่เขาไม่สามารถระบุตัวเจ้าของได้บางทีหนูแนนอาจจะเป็นหนึ่งในตัวประกันในเกมของภูมิแต่สิ่งที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่านั้นคือข้อความที่ถูกส่งถึงคุณวัดก่อนหน้านี้อย่าให้เขาเห็นเธอในกระจกอีกสิ่งนี้อาจหมายถึงอะไรคำแนะนำจากชายคนนี้ที่แอบซ่อนตัวจากสายตาของผู้คนหรือคำเตือนจากอดีตที่ไม่เคยได้รับการปล่อยวางทีมสืบสวนตัดสินใจที่จะพบภูมิในสถานที่ลับๆที่เขาซ่อนตัวอยู่โดยได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้และเมื่อถึงเวลาที่การเผชิญหน้ากับภูมิใกล้เข้ามาพวกเขากลับพบว่าเขายังไม่พร้อมที่จะยอมรับคำขอโทษจากการพูดคุยกับภูมิในที่นั้นเขาเผยว่าคุณวัดลืมไปแล้วว่าเขาควรขอโทษผมเขาคิดว่าเขาเสียสละทุกอย่างแล้วแต่เขาไม่เคยเสียใจเลยกับสิ่งที่เขาทำให้กับคนในชีวิตของเขาภูมิพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสะท้อนความเจ็บปวดจากอดีตที่เขาพยายามหลบหนีแต่ไม่สามารถหลีกหนีได้ คำขอโทษที่ขาดหายไปอาจเป็นสิ่งเดียวที่สามารถคลี่คลายปริศนาทั้งหมดนี้หลังจากเผชิญหน้าอย่างตรงไปตรงมาภูมิยอมเล่าเรื่องถึงความลับที่เขาปกปิดมาโดยตลอดเขาคือคนที่ทำให้หนูแนนหายตัวไปแต่ไม่ได้ฆ่าเธอเขาเพียงแค่ซ่อนเธอไว้จากโลกนี้เพื่อให้เธอไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของคุณวัดที่เคยทิ้งเขาไปเพื่อทำการค้าและลืมและลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตในที่สุดภูมิยอมสารภาพว่าเขาคือคนเดียวที่สามารถปล่อยหนูแนนออกมาได้แต่ก็ต้องการคำขอโทษจากคุณวัดก่อนและสิ่งที่ยิ่งทำให้เรื่องนี้น่าตกใจมากขึ้นก็คือคุณวัดเองก็เคยขอโทษในใจแล้วแต่ไม่เคยพูดออกมาจากปากหลังจากการเปิดเผยความจริงที่เกี่ยวข้องกับภูมิและคำขอโทษสุดท้ายที่หายไปของคุณวัดทีมสืบสวนเชื่อว่าเขาได้เข้าใกล้การคลี่คลายคดีนี้แล้วแต่ยังมีอะไรบางอย่างที่ไม่พูดถึงบางอย่างที่ยังคงเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่พวกเขาจะคาดคิดในคืนหนึ่งขณะที่ทีมสอบสวนสอบสวนกำลังประมวลผลข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์กับภูมิพวกเขาได้รับคำเตือนจากแหล่งข่าวลับที่เชื่อถือได้ว่าความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยังไม่ถูกเปิดเผยเป็นความความสั้นๆที่ทำให้ทีมรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่หลบซ่อนอยู่และสิ่งที่พวกเขาค้นพบจากการวิเคราะห์ข้อมูลเก่าเกี่ยวกับการตายภรรยาคุณวัดก็ทำให้ทุกอย่างเริ่มมีเหตุผลมากขึ้นที่จริงแล้วการตายของภรรยาคุณวัดไม่ใช่อุบัติเหตุเลยมันเป็นการฆาตกรรมที่มีการวางแผนล่วงหน้าอย่างรอบคอบโดยมือของใครบางคนที่รู้จักคุณวัดดีพอและที่น่าสนใจคือบุคคลที่น่าสงสัยที่สุดกลับเป็นคนในครอบครัวข้อมูลที่ได้รับจากตำรวจเก่าพบว่าภรรยาคุณวัดเคยมีปัญหากับลูกชายของเขาเองทัศน์ที่กลับมาจากการศึกษาต่อต่างประเทศเพียงไม่นานก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ทัศน์มีการติดต่อกับชายชื่อภูมิบ่อยครั้งและในสำนวนคดีเก่าพวกเขาพบพยานหลักฐานที่ชี้ไปที่ทัศน์ในฐานะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมแต่ทัศน์กลับหายตัวไปหลังจากการสอบสวนครั้งแรก ทัศน์คือลูกชายคนเดียวของคุณวัดที่หายไปในช่วงเวลาที่หลายคนคิดว่าเขาต้องการหลบหนีจากปัญหาภายในครอบครัวแต่นั่นกลับกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากกว่าที่คิดทัศน์ไม่ได้หนีไปไหนเขาถูกเก็บซ่อนตัวไว้ในที่แห่งหนึ่งที่ไม่สามารถตามหาตัวได้ง่ายๆการสืบสวนยิ่งทวีความตึงเครียดเมื่อทีมพบหลักฐานใหม่จากการตรวจสอบบัญชีของธนาคารทัศน์ที่เชื่อมโยงกับการทำธุรกรรมที่ผิดปกติการโอนเงินจำนวนมากที่ไม่มีคำอธิบายใดๆไปยังบัญชีที่ไม่สามารถระบุตัวเจ้าของได้บางทีทัศน์อาจจะมีส่วนร่วมในการทำ ธุรกิจผิดกฎหมายของภูมิหรือบางทีเขาอาจจะมีความลับที่ไม่เคยพูดถึงการพบข้อความในกระจกในห้องพักหมายเลขห้าศูนย์เก้าที่กล่าวถึงการไม่สามารถปลดปล่อยตัวจากสิ่งที่ค้างคาในใจได้อาจจะไม่ใช่แค่การพูดถึงความผิดพลาดในอดีตแต่กลับเป็นคำเตือนที่บ่งบอกถึงความลับที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยในเรื่องนี้ทีมสืบสวนเริ่มคิดถึงคำถามสำคัญอีกประการหนึ่งทัศน์จะกลับมาหรือไม่เขาจะสามารถหลุดพ้นจากอดีตที่ผูกมัดเขาไว้ได้หรือไม่หลังจากการสืบสวนในตอนที่แล้วทีมสืบสวนเริ่มพบเบาะแสสำคัญที่เกี่ยวข้องกับทัศน์ลูกชายของคุณวัดและการมีส่วนร่วมของเขาในคดีฆาตกรรมภรรยาของคุณวัดรวมไปถึงการหายตัวไปของหนูแนนแต่สิ่งที่น่าสงสัยกว่าคือการปรากฏตัวของชายปริศนาที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับทุกเรื่องชายปริศนาคนนี้มีชื่อว่าภาคินเขาคือคนที่เพิ่งถูกเปิดเผยในระหว่างการสัมภาษณ์กับตำรวจเก่าที่เคยทำงานกับคุณวัด ภาคินเป็นผู้ชายที่ไม่เคยถูกพบในที่สาธารณะมาก่อนแต่ข้อมูลจากพยานที่เคยพบเขาในเหตุการณ์สำคัญสำคัญของครอบครัวคุณวัดทำให้ทีมสืบสวนสงสัยว่าเขาคือคนที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดมาโดยตลอดตอนนี้ทีมสืบสวนได้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพภาคินเดินเข้าไปในห้องพักหมายเลขห้าศูนย์เก้าในวันที่เกิดเหตุฆาตกรรมแต่กลับไม่มีภาพการออกมาจากห้องนั้นเลยสิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามว่าภาคินอยู่ในห้องนั้นตลอดเวลาหรือไม่ขณะเดียวกันทีมสืบสวนยังพบข้อมูลที่น่าสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างภาคินและทัศน์พวกเขามีการติดต่อกันอย่างลับๆและพบว่าภาคินมีส่วนร่วมในการปกปิดความจริงที่เกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาคุณวัดความจริงที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆการที่ภาคินซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเป็นเวลานานอาจจะไม่ใช่แค่เพราะเขากลัวถูกการจับกุมแต่ยังเป็นเพราะเขามีความลับบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้และเมื่อทีมสืบสวนตรวจสอบพบข้อมูลที่ได้จากแหล่งข่าวลับพวกเขาพบว่าภาคินอาจจะเป็นคนเดียวที่รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับการหายตัวไปของหนูแนน รวมถึงการกระทำผิดกฎหมายของภูมิเขาคือคนที่เข้าไปพัวพันกับคดีนี้ในทางลึกซึ้งมากกว่าที่ใครจะคาดคิดขณะที่ทีมสืบสวนกำลังมุ่งหน้าสู่การจับกุมภาคินพวกเขากลับพบว่ามีใครบางคนที่รู้ถึงการเคลื่อนไหวของพวกเขาทุกก้าวภาคินดูเหมือนจะคาดการทุกการเคลื่อนไหวของทีมได้หรือเขาอาจจะไม่ได้อยู่เพียงลำพังในเงามืดนี้ใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังภาคินทำไมเขาถึงสามารถหลบหลีกการจับกุมได้ตลอดหลังจากที่ทีมสืบสวนเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของภาคินในคดีฆาตกรรมภรรยาคุณวัดพวกเขาตัดสินใจที่จะติดตามทุกเบาะแสที่เชื่อมโยงกับเขาอย่างใกล้ชิดและในที่สุดพวกเขาก็พบจุดเปลี่ยนที่สำคัญทีมได้ตรวจสอบข้อมูลบันทึกการโทรศัพท์ของทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อภาคินในช่วงเวลาที่เกิดเหตุฆาตกรรมพวกเขาพบว่าทัศน์ไม่เพียงแต่ติดต่อภาคินเท่านั้นแต่ยังได้พูดคุยกับชายปริศนาอีกคนหนึ่งที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนชายคนนั้นที่ชื่อว่าสุภชัยซึ่งเป็นคนที่คุ้นเคยทั้งทัศน์และภาคินในฐานะผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในธุรกิจเงียบทั้งสามคนร่วมทำงานด้วยกันแต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือการที่สุภชัยเป็นหนึ่งในผู้ที่เคยทำงานให้กับภูมินักธุรกิจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบค้ามนุษย์และยาเสพติดในอดีตพวกเขากำลังพยายามกลับเข้าสู่ตลาดมืดอีกครั้งข้อมูลที่เปิดเผยในตอนนี้ยิ่งสร้างความสับสนให้กับทีมสืบสวนมากขึ้นพวกเขาพบว่าภาคินและสุภชัยดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับธุรกิจผิดกฎหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครคาดคิดและความตายของภรรยาคุณวัดอาจจะไม่ใช่เรื่องของความบาดหมางภายในครอบครัวเท่านั้นมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการขัดขวางแผนการบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการขยายธุรกิจของภูมิและการควบคุมพื้นที่การทำธุรกิจผิดกฎหมายที่กำลังเติบโตในเมืองในระหว่างการไล่ล่าสุภชัยเพื่อขอคำตอบทีมสืบสวนได้พบเบาะแสสำคัญจากเครื่องบันทึกเสียงในห้องพักหมายเลขห้าศูนย์เก้าเสียงที่บันทึกไว้เป็นเสียงการสนทนาระหว่างภูมิและสุภชัยเกี่ยวกับแผนการควบคุมตลาดมืดและความพยายามที่จะควบคุมทัศน์ซึ่งทำให้เกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาว่าทัศน์รู้เรื่องนี้ทั้งหมดหรือไม่การที่ทัศน์เคยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการนี้ทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงขึ้นเพราะมันหมายความว่าทัศน์อาจจะมีส่วนที่รู้เห็นในการตายของภรรยาคุณวัดแต่คำถามยังคงอยู่ทัศน์เป็นแค่ตัวหมากในเกมนี้หรือเขา กำลังปกป้องบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกว่านั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้กำลังเล่นเกมของความลับและเกมนี้ไม่มีใครที่จะปลอดภัยมันเริ่มจะชัดเจนขึ้นว่าบางครั้งความลับอาจจะอันตรายกว่าความจริงหลังจากที่ทีมสืบสวนได้ข้อมูลสำคัญจากสุภชัยและเชื่อมโยงกับภูมินักธุรกิจที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายการเชื่อมโยงนี้ทำให้เห็นความจริงในคดีนี้เผยออกมาทีละขั้นทัศน์ลูกชายของคุณวัดเริ่มตกเป็นผู้สงสัยสำคัญในการฆาตกรรมภรรยาคุณวัดเองแต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างซับซ้อนยิ่งขึ้นคือการเปิดเผยของเทปบันทึกเสียงทัศน์ลูกชายของคุณวัดเริ่มตกเป็นผู้ต้องสงสัยสำคัญในการฆาตกรรมภรรยาคุณวัดเองแต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างซับซ้อนยิ่งขึ้นคือการเปิดเผยเทปบันทึกเสียงที่ทำให้ทีมสืบสวนต้องคิดการใหม่เสียงในเทปบันทึกแสดงให้เห็นว่าทัศน์มีการพูดคุยกับสุภชัยในวันเกิดเหตุเหมือนเขาจะเป็นผู้ที่ร่วงรู้ล่วงหน้าว่าภรรยาคุณวัดจะต้องตายและสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยุ่งเหยิงมากขึ้นคือคำพูดของสุภชัยที่กล่าวว่าเราทำอย่างนี้เพราะแกไม่รู้จริงๆหรือแกล้งทำเป็นไม่รู้คำพูดนี้ทำให้ทีมสืบสวนเริ่มสงสัยว่าทัศน์อาจจะไม่ได้มีแค่บทบาทของผู้ถูกกระทำแต่เขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมมากกว่าที่ใครจะคาดคิดการที่ทัศน์มีความเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาคุณวัดทำให้ความสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณวัดเองมีมากขึ้นทุกทีเกมแห่งการแก้แค้นเริ่มเปิดเผยขึ้นจากคำถามที่ว่าทัศน์อาจจะไม่ได้เป็นเพียงเหยื่อในเกมนี้แต่เขาคือผู้ที่กำลังควบคุมเกมทั้งหมดอยู่หรือไม่การเคลื่อนไหวของทัศน์นับตั้งแต่ที่พ่อของเขาเสียชีวิตมีความลับบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้เขาอาจจะรู้ถึงความลับเกี่ยวกับธุรกิจของภูมิและอาจจะเคยตกลงกับภาคินเกี่ยวกับการกำจัดคนที่เป็นอุปสรรคต่อแผนการขยายอาณาจักรของภูมิและแล้วก็มีข้อมูลจากแหล่งข่าวลับที่ได้มาใหม่โดยการสนทนาของทัศน์และสุภชัยเปิดเผยว่าพวกเขามีแผนจะกำจัดภูมิหรือไม่ก็ทำให้เขาเสียศักดิ์ศรีในธุรกิจซึ่งอาจจะเป็นการกระทำที่ทำให้การฆาตกรรมกลายเป็นการแก้แค้นที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนหลังจากที่ได้คำตอบบางอย่างจากการติดตามทัศน์และสุภชัยทีมสืบสวนเริ่มเห็นว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มีมิติที่ซับซ้อนกว่าที่พวกเขาคิดในขณะที่พวกเขาติดตามเส้นทางของทัศน์ที่ดูเหมือนจะกำลังหลบหนีความจริงพวกเขากลับพบว่าทัศน์ไม่ได้หลบหนีอย่างที่คิดทัศน์ติดต่อกับสุภชัยและบอกว่าเขากำลังเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดกับทีมสืบสวนแต่เขาต้องการให้ทีมสืบสวนช่วยอะไรบางอย่างก่อน ทีมสืบสวนจึงตกลงที่จะจัดการกับเรื่องนี้อย่างระมัดระวังทัศน์ยอมรับว่าเขารู้ดีว่าภรรยาของคุณวัดไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุหรือการฆ่าตัวตายจากสภาวะจิตใจที่เครียดเขาบอกว่าการตายของภรรยาคุณวัดเป็นผลมาจากแผนการที่ซับซ้อนซึ่งมีเบื้องหลังการเคลื่อนไหวในธุรกิจผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับภูมิแต่ทัศน์ยังไม่ยอมบอกว่าเขามีบทบาทอะไรในแผนการนี้ในขณะเดียวกันทีมสืบสวนเริ่มสืบหาความเชื่อมโยงระหว่างภูมิและทัศน์อีกครั้งโดยมีข้อมูลใหม่จากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อที่บอกว่าทัศน์ได้พบกับภูมิหลายครั้งในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ผิดกฎหมายกันมากแค่ไหนแต่ความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างทั้งสองคนเริ่มให้ทีมสืบสวนสงสัยว่าทัศน์อาจจะเป็นผู้บงการเบื้องหลังการฆาตกรรมนี้การที่ภูมิเป็นนักธุรกิจที่มีอำนาจและทรัพยากรมากมายในเมืองทำให้หลายคนเชื่อว่าเขาเป็นตัวการสำคัญในการตัดสินใจในเรื่องฆาตกรรมเพื่อปิดปากใครบางคนหรือทำให้แผนการทางธุรกิจ ของเขาจะไม่ถูกขัดขวาง ทีมสืบสวนจึงตัดสินใจเดินหน้าเต็มที่ในการสอบสวนสถานที่ทั้งหมดที่มีความเชื่อมโยงทั้งทัศน์และภูมิรวมถึงการตรวจสอบจากการติดต่อโทรศัพท์ที่ทั้งสองคนมีความเชื่อมโยงระหว่างกัน พวกเขาเริ่มพบเบาะแสสำคัญว่าทัศน์เคยได้รับคำขู่จากภูมิว่าจะทำลายครอบครัวของเขาถ้าไม่ทำตามคำสั่ง ในขณะที่พวกเขาเตรียมตัวเพื่อการจับกุมทัศน์พวกเขาก็พบว่าทัศน์หายตัวไปจากที่พักของเขาแล้ว หลังจากที่ทีมสืบสวนได้พบเบาะแสสำคัญจากการสืบสวนเรื่องการหายตัวไปของทัศน์พวกเขาเริ่มเข้าตรวจสอบสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการหลบหนีของเขา ในที่สุดพวกเขาก็พบสิ่งที่ไม่คาดคิด ทัศน์ไม่ได้หายตัวไปอย่างที่พวกเขาคิด พวกเขากำลังอยู่ในที่ที่ถูกซ่อนไว้เพียงแต่มีการวางแผนให้เขาหายตัวไปเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุม โดยที่เขายังคงอยู่ในเมืองและมีการติดต่อกับสุภชัยทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหว สุภชัยยังคงเก็บข้อมูลบางอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับการตายของภรรยาคุณวัดและความลับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายของภูมิ ทีมสืบสวนพบว่าทัศน์ได้ติดต่อกับสุภชัยเพื่อตกลงเรื่องข้อมูลที่จะเปิดเผยสาธารณะ แต่ก็มีบางอย่างที่ทัศน์ไม่เคยบอก สิ่งที่ทีมสืบสวนพบคือข้อความลับจากทัศน์ที่ถูกเขียนในแผ่นกระดาษทิ้งไว้ในห้องที่เขาหลบซ่อนอยู่ ข้อความนั้นบอกว่าความจริงที่ฉันจะเปิดเผยทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป และทุกคนต้องตัดสินใจว่าพวกเขาจะทำอย่างไรกับมัน ทีมสืบสวนตัดสินใจที่จะไปพบทัศน์และสุภชัยโดยมีแผนการจับกุม แต่ในระหว่างการค้นหาทุกอย่างกลับกลายเป็นการพลิกผันครั้งใหญ่ เมื่อทีมสืบสวนพบว่าทัศน์ไม่ได้เป็นแค่ผู้กระทำผิดเท่านั้น แต่เขาอาจจะเป็นคนที่พยายามจะเปิดเผยการฆาตกรรมที่ถูกปกปิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือความจริงเกี่ยวกับการฆาตกรรมของภรรยาคุณวัดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการคุกคามจากภูมิ แต่เกี่ยวพันกับแผนการทางธุรกิจที่มีการลักลอบทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ซึ่งทัศน์เองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง การที่ทัศน์ตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงนี้ แสดงให้เห็นว่าเขากำลังเล่นเกมที่อันตรายยิ่งขึ้น การที่เขาหลบหนีไม่ใช่เพราะเขารู้สึกผิด แต่มันเป็นเพียงการเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผยความลับที่เขาเก็บไว้มานาน ทัศน์ไม่ได้หลบหนีจากความผิด แต่เขากำลังหลบหนีจากเกมที่ถูกควบคุมโดยผู้ที่ต้องการปิดปากความจริง การเปิดเผยความจริงในความมืด อาจทำให้หลายคนต้องเลือกระหว่างการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือการซ่อนเร้นทุกอย่างเอาไว้ในความมืดมิดตลอดไป